จะได้ถ่ายหรือเปล่าวันเนี้ย จะได้ตกปลาหรือเปล่าก่อนตอนนี้คันตกน้ำนะคะปลาลาก ปล่อยดิ
วัดที่นึง
อุ้ยเฮียไม่อยู่แล้ว
ดูดิเมื่อกี้ไปอยู่เลย
เอาตอนช็อตวัดให้ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ตากล้องเรา จับตาดูไปคัน ห้ามไปไหนห้ามฉี่ห้ามขี้ ปลาดุกเจ้าพระยานะคะดูยังดิ้นอยู่เลยแรงดีมากแล้วดูไซส์ดิ ตอนนี้นะคะหญิงก็อยู่ที่ เจ้าพระยานะคะหญิงก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยแล้วก็มี ด้านหลัง นี่ก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันดำมืดทะมึนมาเลยนะคะตอนนี้นะคะก็จะมีทีมงานเนี่ยเตรียมอุปกรณ์อยู่นะคะวันนี้หญิงก็มาพร้อมกับโอซาก้าเหมือนเดิมนะคะจะบอกว่าไม่รู้ว่าตอนนี้เราอ่ะจะได้ตกปลาหรือเราจะวิ่งไปหลบฝนนะคะตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงว่าหญิงจะได้ตกปลาหรือเปล่าจะบอกว่าคืนนี้นะคะ Night Fishing นะจ๊ะ จะได้ถ่ายหรือเปล่าวันเนี้ย จะได้ตกปลาหรือเปล่าก่อนตอนนี้ <laughs> ทำไมอุปสรรคเยอะจังวะ <laughs> ฮะ
เราเลื่อนคิวมากี่ครั้งแล้ว
อุ้ยหลายครั้งแล้ว
สามสี่ครั้งแล้ว
ติดนู่นติดนี่แล้วก็หนูติดโควิดอีก
เออ หายแล้วใช่ไหม
หายแล้ว
ตัว
หรือเปล่า <laughs> หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
กันหมดทีมเลย
ใช่ถ้าใครไม่ติดอะตกเทรนบอกเลยเขาบอกว่าขีดเดียวอยู่บ้าน2ขีดออกจากบ้าน <laughs> ตอนนี้หนูจะบอกให้ว่าข้างหลังแม่งมาทั้งลมทั้งฝนอะ อาจจะได้กลับบ้านนะเทปนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายแล้วล่ะ มาแล้วมันมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่ามันจะหยุดหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะได้ตกปลาหรือเปล่าแต่ถ้ามันหยุดให้ ก็ไม่รู้ว่าปลาจะกินอีกหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้นะบอกเลยว่าลุ้นตั้งแต่มาถึง ยันฝนมาตกเนี่ยก็ต้องลุ้นต่อเพราะตอนนี้ตอนแรกอะลงหนักมากเลยนะแล้วมันก็ลงซา แต่ไอ้แบบนี้น่ากลัวหนักอีกนะเพราะว่าถ้าหนักมันมีโอกาสหยุดแต่ถ้ามันซาอย่างเงี้ยหญิงกลัวมันจะตกทั้งวันทั้งคืนแล้วเราก็จะออกตกปลาไม่ได้อะประเด็น ก็ต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้ เทป Thai Angler เนี่ย จะจบหรือเปล่าเนี่ยถ้าไม่จบก็ต้องมาวันอื่นจ้า <laughs> ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะคะ ฮะ ตอนนี้คันตกน้ำนะคะปลาลาก
อยู่เฉย
เดี๋ยวเอาคลีบเอาคลีบ
อยู่เฉยๆพี่อยู่
โอ้บอกว่าเดี๋ยวไอ้ที่นี่แม่ง
พี่ขอที่คีบหน่อย
นี่ไงอยู่ในแตงกวา
มามา
ไอ้ต้องเจอคันนะ
ปลาอยู่พี่ปลาติดอยู่
ให้มอสเกี่ยวหญิง หวาหักหรือเปล่านะดูดิ
เจ๊เล่นปลาเลยเล่นปลาเลยเล่นปลาเลยปลาอยู่
อ๋อ
วัดที่หนึ่งวัดที่หนึ่ง
เดี๋ยวดิมึงถือนี่ก่อน
ได้เจ๊แล้ว
ปล่อยดิ
วัดที่หนึ่ง
อุ้ยเฮียไม่อยู่แล้ว
อยู่นี่เมื่อกี้ปลายังอยู่เลย
อ๋ออยู่ ว่าอะไรวะ ปลาดุก
หาลมไม่หน่อย
อุ้ยดุกใหญ่ โอ้ลากคันตกน้ำเลย อุ้ยดุกใหญ่ดุกใหญ่ ขอสวิงหน่อย นะคะตอนนี้ฝนก็ตก ฝนตกไม่พอคันตกน้ำอีก คันตกน้ำไม่พอน้องหงายหลัง <laughs> ชีวิต อุ้ยใหญ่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  ไม่เราไม่ต้องตาเอาหาอะไรมาสวิงมาช้อนให้กูก่อน
สื่ออะไรเนี่ย ได้แล้วพี่ลม ใหญ่เหรอ
ใหญ่พี่ ปลาดุกเจ้าพระยานะคะดูยังดิ้นอยู่เลยแรงดีมากแล้วดูไซส์ดิ น่าจะมีประมาณ โลกว่าๆนะคะหญิงใช้ขนมปังแผ่นแล้วก็ป้ายซอสโอซาก้านะคะ ขาดไม่ได้เลยนะเวลาหญิงมาตกเจ้าพระยาเนี่ยหัวเชื้อหอมแล้วก็ซอสของโอซาก้านะคะก็จะใช้2ตัวนี้นะคะแล้วก็ขนมปังแผ่นจะบอกว่าเมื่อกี้นะมีเรื่องเล่าเลย คือฝนมันตกหญิงก็แบบรอฝนหยุดแต่ทีเนี้ยว่าน้องอ่ะมันก็ตีคันเบ็ดไป2คัน นะคะและทีเนี้ยประเด็นอ่ะมันไม่ได้เปิดเบรก แล้วปลาเนี่ยมันกินเราก็ไม่รู้ว่าปลาจะกินไม่กินแต่เราก็คือตีทิ้งไว้เฉยๆไงนึกออกปะ พอทีนี้ปุ๊บปลาไอ้ตัวเนี้ยมันกินแล้วมันลากคันลงน้ำ แล้วก็มีน้องคนหนึ่งผู้หญิงอ่ะมันยืนอยู่ ไอ้นี่ก็ตกใจแบบเหมือนปลามันลากอ่ะพอมันตกใจปุ๊บ อีกคนน้องผู้หญิงก็หงายหลังตกบันได <laughs> โคตรวุ่นวายเลยเมื่อกี้เนี่ยชุลมุนมากคันก็ตกแต่คิดสภาพนะดีนะที่ว่าเราตกเนี่ยมันเป็นเวิ้งข้างในใช่ไหมพอคันร่วงเนี่ยดีนะเราหาเจอแต่ถ้าสมมติว่าโอ้โหแม่งแรงโคตรดีแต่ถ้าสมมติว่ามันตกแม่น้ำนอกนะยังไงก็ได้นะปลาไอ้ยังไงก็หาไม่เจอนะคะคัน แต่สุดท้ายแล้วเราก็ได้ปลามาให้ คุณ ผู้ชมทุกคนดูนะคะ <laughs> ดีไซน์สวยนะประเด็นแรงแม่งโคตรดีเลยเดี๋ยวจะตีทิ้งไว้อีกนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ปลาเพิ่มอีกหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ฝนเนี่ยมันเริ่มลงมาหนักอีกแล้ว จมูกหรือจ่าเนี่ยตอนนี้แต่อย่างน้อยก็โอเคป่ะพี่ฮะดีฮะ เกี่ยวน้ำปังไข่ บีบเข้าไป เหมือนน้ำมันหอย รุนแรงเหลือเกินจะแม่จ๋า รอปลากิน สูงไปปะวะ นี่ให้มันกินมาจ้ะนึก ขาไม่ร่วงอยู่ไหนวะ พี่ขาร่วงอ่ะ อันนี้เดี๋ยวหญิงจะ เอาตอนช็อตวัดให้ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ตากล้องเรา จับตาดูไปคัน ห้ามไปไหนห้ามฉี่ห้ามขี้ ต้องจับตาดู เดี๋ยวเอาช็อตวัดให้ทุกคนดูว่า เฮ้ย เราได้ปลานะ อย่างนี้
คันกระดกหรือว่าสายกระชาก
ภาษากระสาย มีสายด้วยเหรอ ไอ้ปลาดุก ลืมไปว่ามีกล้องอยู่ ปลาดุกอีกแล้ว สวยสวย
ของเปิดสายมา
เปิดแล้ว ตัวได้เพิ่มมาแล้วนะคะ ก็ ถือว่าปลากินนะ <laughs> แค่นั้นพอ ถือว่าปลากินแค่นั้นพอ ถือว่าวันนี้เรา รอดนะจ๊ะ ก็เหมือนพามาเอาบรรยากาศกับแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ฝนโปรยๆ แล้วก็มีเลยนะ เรามาเจอพลุด้วยปะพี่เป้ถ่ายทันบ้ากับพลุอ่ะ แค่นั้นแหละ <laughs> ไอตัวนี้หญิงใช้เหมือนเดิมนะคะ ซอสโอซาก้าไปไหนแล้ว เอาซอสเนี่ยค่ะ นี่นะคะโอซาก้าของเรานะคะ ซอสตัวนี้ตกได้ทั้งกุ้งนะคะ ตกได้ทั้ง ทะเลก็ตกได้นะ เพราะว่าหญิงอ่ะจะชอบพกไปตกแบบพวกเห็ดโคนหรืออะไรเงี้ย โอซาก้าฟิชฟู้ดนะคะ สรุปวันนี้นะคะ เราก็เจออุปสรรคแบบว่า ทุกรูปแบบไหนจะฝนตก คันตกน้ำ ตอนนี้นะคะ บอกเลยว่า น้ำเค็มลงนะจ๊ะ ตกปลาเฉยๆเจอกุ้งอ่ะ คิดดู หญิงจะบอกว่าตอนนี้คือเวลานี้คือเราไม่ไหวแล้วบอกว่าหิวมาก นี่ ได้เวลานะคะเสบียงพร้อม เรามาเจอกันใหม่ทริปหน้าดีกว่า เดี๋ยวมาตามดูกันว่า Thai Angler จะไปตกปลาที่ไหนนะคะสำหรับวันนี้หญิงขอตัว ไปกินก่อน เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย หิวมากแล้วก็ง่วงด้วย กินเสร็จนี้จะไปนอนแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ